ก็วันนี้ครับเรามาอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ครับเราอยู่บนเรือยอชต์ส่วนตัวนะครับ เราก็จะไปดำน้ำกันนะครับ ทุกคนไปดูปะการังกันข้างล่างนะครับ นี่ครับแล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับ อ่า
เราจะไปเกาะไหนกันคะ
เกาะอะไรนะเฮเฮเฮนะครับ แม่ <laughs> แม่บอกว่าเกาะเฮเฮพี่ก็เฮตามครับผม ก็เป็นไงเราไปดูกันเลยครับ
โอเค
นี่ครับบรรยากาศรอบเรือครับผม ตอนนี้นั่งอยู่ข้างบนเรือนะครับ แล้วก็พวกพ่อกับแม่นั่งอยู่ข้างในเรือนี้นะครับ เนี่ยบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้มานั่งเรือยอชต์แล้วก็ดำน้ำครั้งแรกด้วยครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ นี่แล้วก็บรรยากาศนี่ อันนี้คือมีแต่ครอบครัวผมนะครับ เพราะว่าเช่าเรือส่วนตัวมาเขาก็แบบเรือยอชต์อะเนาะคือส่วนตัวคือแบบก็แบบต้องแบบนิดนึงอะครับ
อ่าวันนี้เราจะไปดำน้ำที่เกาะ ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างวันนี้เราไปเกาะอะไรดำน้ำเกาะอะไร อ้าวแล้วเฮเฮต้องทำยังไง เฮไหนแม่แม่ แม่เกาะเฮทำไง
บรรยากาศอย่างดีครับ
เนาะวันนี้มีฝนตกนิดน้อยเนาะแต่ก็พูดถึงก็โอเคอยู่นะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าส่วนตัวซีชอบบรรยากาศนี้ไง
ใช่ไม่ร้อนมาก
เพราะว่าถ้าแดดร้อนมันนั่งตรงนี้ไม่ได้
ใช่ ใช่นะโอ้โหบรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กับการมาภูเก็ตครั้งนี้เนาะนักท่องเที่ยวน้อยไปนิดนึงเพราะว่านะ
ประเทศมันเพิ่งเปิดไง
จริงๆจริงๆจริงๆไม่นิดนึงหรอกใช่ แต่คือก็ต้องยอมรับมันช่วงโควิดด้วย
ใช่
แต่คือเรามั่นใจในความปลอดภัยของจังหวัดเขาแน่ครับถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ก็มาแบบส่วนตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ส่วนตัวมากตั้งแต่โรงแรมยันเรือ
ไม่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็เป็นการนั่งเครื่องบินของผมครั้งแรกด้วยแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็เรือด้วย
ถือว่าเรามาก็คือมาแบบส่วนตัวจริง ๆ นะครับไม่ไม่ไม่ได้แบบไปไหนกับใครเลยเนาะงั้นก็ไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดด้วย
โหคุ้มมาก ใช่คุ้มมาก
ครับดูบรรยากาศ เดี๋ยวพี่ซีจะพา ไปดูใต้น้ำด้วยนะครับ
ดำน้ำ
ไปดูอีกทีครับว่าใต้น้ำมีอะไรบ้าง
นี่ครับ เราถึงเกาะเฮกันนะครับผมนี่บรรยากาศนะครับรอบๆนี่น้ำยังใสเลยครับ น้ำใสมาก เป็นไงบ้างครับตาบรรยากาศ
โอ้สดชื่นมากเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ
สดชื่นมากเลย อืมตอนนี้เราถึงเกาะแล้วครับ
อยู่หาดทราย
เหมือนเกาะส่วนตัวเลยเพราะว่า
ไม่มีใครเลยนะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมา
ไม่มีใครเลย
ใช่
อย่าอย่าเรียกว่าไม่ค่อยเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าครับในนี้
ไม่มีเลย <laughs> เหมือนเหมือนเราครองเกาะนี้เลย
<laughs> เราจองเกาะอยู่ครับตอนนี้
ใช่ เราครองเกาะเลย
ส่วนตัวมาก
แล้วแล้วน้ำใสมากอะน้ำใส
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราลงไปดูข้างข้างใต้แล้วมันมีอะไรบ้างเนาะ
ไป
ถ่ายวิดีโอค่ะวิดีโอ วิดีโอค่ะ
วันครอบครัวค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเล่นหาด
อันนี้อันนี้แม่ แม่แม่อายุเท่าไหร่
เขารู้เขาดูหลายคลิปแล้ว
แม่อายุหกสิบห้าแล้ว
หกสิบห้า
เอาหกสิบสาม
อย่าอย่าให้แม่แก่กว่านี้
สัมภาษณ์แม่ไม่แม่มีลูกเตี้ยขนาดนี้ครับ <laughs>
เอาก็ดูแม่แม่ยังเตี้ยเลย
สบายมากเลยครับนี่แก๊งหนุ่มๆนะครับผู้ดูแลความปลอดภัย
สบายสบาย เป็นไงสบายไหม
นี่อันนี้โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์
อ๋อ
<laughs> โปรโมเตอร์ครับน้องอาร์ตครับโปรโมเตอร์
เขาก็
พูดถึงบรรยากาศมันโอเคนะพี่ทีเนาะคือแบบมันเข้าถึงธรรมชาติมากเลยอะแต่ตอนแรกสุกัสกลัวมากเลยตอนแรกอะตอนนี้เป็นไงสุกัสลองบอกพ่อสิ
ก็นี่ เขาก็จำทางเอาไง เขาก็จำทางเอา
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
เขาดูทิศอ่ะ
เนาะเพราะว่าอะไรเรือลำใหญ่มากเลยแล้วก็ขับช้าใช่ไหมลูก
ว่าแบบ
เนาะแต่ว่ามันก็จะ
ทิศไหน
สั่นๆหน่อย
ช้านิดหนึ่ง
เออช้านิดนึงเนาะโอ้โหแต่ธรรมชาติมาก
ส่วนหนึ่งอ่ะเขามี
ล่องเรือไปตามเขา
เขาไม่ใช่ว่าแบบ จำจำได้เลยนะเขาจะต้องปีอ่ะ
เรือใหญ่มากเลย พี่ซีไม่ใส่ชูชีพเลย
แต่ก็ลอยได้นะ
อ่าไม่ถ้าเริ่มเหนื่อยเริ่มเมื่อยหนูต้องรีบเข้าไปนะ หนูก็จะจมรีบจับพ่อจับแต่ว่าอย่า ไม่ได้หลบ <laughs> เดี๋ยวที่หลบ <laughs> โอ้โหกัดมันใกล้กัดมากเลยเห็นไหมเนี่ย ไหนมายังมายังมายัง มายังมากินนะ
พี่ซี
เอาเลยครับรีบเลย
มายัง
พี่ซีพี่ซี
รีบเลย
มายังมายัง
น้ำบอกว่าตรงนู้นน่ะปะการังอย่างสวย
จะไปหา
ให้อาหารแตงโมนะครับน้องซีกัส
ดูแลตัวเองนะครับ
พี่พี่ซีเอาชูชีพเปล่าไปด้วย เป็นไงพี่ซี
สนุกปลาเยอะมาก
เนาะ
แล้วปลาเนี่ยชอบกินแตงโมด้วย
อืม
แปลกดี
ถ้าเรามีเหยื่อฮะ เอาเบ็ดมาแล้วก็เอาเหยื่อเป็นแตงโม รับรองได้ฮะ
ตกตกทีนึงเนี่ยได้น่าจะได้สองตัว
ใช่ใช่ ได้แผลนิดหน่อยครับ เนี่ยพี่ก็ได้แผล ปลากัดปลากัด
ก็ไม่มีเลือดเลย
กัด กัดไม่มีเลยเหรอพ่อมี
ปลาปลาชอบเด็ก
อ๋อปลาชอบเด็กเหรอปลาเลยไม่กัดเด็กเหรอเออ
ปลาปลาชอบผู้ใหญ่
เหรอแล้วตอนตอนปลาตัวใหญ่ว่ายมากัดทำหน้าไงนะทำหน้าไงว้าย น่าเกลียดจัง สนุกไหมล่ะวันเนี้ย
หนุก
เหรอเจออะไรบ้างวันนี้
ปลา
ปลา ปลากัดสุกัสเอาอะไรให้ให้ปลากิน
แต่ปลาปลาปลาไม่กัดหนู
เออไม่กัดไม่มี พี่ซีมีเลือดไหลเนาะ
ก็ก็ไม่เลือดไหลตรงเนี้ย
ใช่เป็นแผลนิดหน่อยฮะ
เป็นแผลนิดหน่อยแต่
เหรอแต่ทนแต่ทนได้เหรอ
แต่ก็อดทนเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าตรงเพราะว่า นักกินน้ำเปล่ามา
ใช่
ถ้ากินน้ำเปล่ามาต้องใจเย็นๆ
ใช่ต้องใจเย็น
ตอนนี้ครับเรากำลังเข้าที่พักกันนะครับผม
ๆอืมที่พักเป็นไงบรรยากาศ อ่า
โรงแรมที่นี่คือคุ้มและถูกมากนะสำหรับซี
ใช่ใช่ เดี๋ยวน้องสุกัสจะพาไปดูสระน้ำนะคะ
ไปเดี๋ยวให้กัสพาตัวลงห้องพัก
เออที่พักมีอะไรบ้างไปดูสิ เอ็นโอ้โหเนี่ย อยู่ที่พักแล้ว
ไหนกัสพาทัวร์หน่อย
นะ ที่พักที่นี่มีสองชั้นนะครับ ชั้นบนก็เป็นห้องนอน
ชั้นบนมีสระว่ายน้ำด้วย
อ่าไม่แอร์เหนื่อยไหม โซนครัวโซนครัวโซนครัว นี่นะครับพาให้ดูข้างในก่อน ให้ดูข้างในก่อน อ่านี่ก็เป็นอีกอีกโซนครับ โซนอีกห้องโอ้ โอ้ยซีกซูการ์ดเขาเปิดน้ำพุด้วย นี่นี่ห้องนอน นี่เป็นห้องนอน อ่ามาดูมุมมาดูมุมซูกัส ซูกัสชอบมุมไหน ซูกัสมาดูเขาเปิดน้ำ เขาเปิดน้ำพุให้ซูกัสด้วยประตูต้องให้พี่ซีมาเปิด ดูสิ อันนี้ตรงไหนคะลูก หืม อุ้ย อ่าตรงนี้ นี่มุมนี้ซูกัสจะชอบมาก เพราะว่ามันคือมุมอะไร โอ้ นี่มีสระเด็กด้วยนะครับ อะไรนะคะ <laughs> บอกแม่สิบอกแม่เปลี่ยนชุด
นี่แล้วโรงแรมที่นี่ติด
อ่า เป็นไง
ติดกับทะเลด้วย
ติดทะเลเนาะทะเลนี่เดินออกไปก็เป็นชายหาดแล้ว
ใช่ชายหาดอยู่ข้างหน้า แค่เดินออกไปก็ถึงแล้ว
ใช่ อันนี้ดีอ่ะดีดีที่ว่ามีสระน้ำอันนี้แบบ ส่วนตัวมาก
อ๋อซีนึกว่าฝนนะเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำจากข้างบนแล้วตกลงมา
ใช่ แล้วมีโซนเป็นคล้ายๆศาลานั่งเล่น มุมนี้ครับแล้วผ่อนคลาย ตกแต่งอย่างธรรมชาติ สวยงามพี่ซีกระโดดน้ำโชว์สิ
ฮะ
<laughs> พี่ซีกระโดดน้ำโชว์
หนาวตอนนี้หนาว
หนาวใช่หิวข้าวด้วยนะตอนนี้ อ่าเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่าค่อยมา
อันนี้อาหารเย็นของเรา
อ่าวันนี้มีอะไรบ้างแม่ดูสิ
อาหารเย็นของเรา
ทีละอย่างเลย
ทีละอย่างก็คือ
เออ
อาหารสิ้นคิดของเรา
อันนี้ของใคร
กะเพรา
กะเพราของใคร
ของพี่เนท
<laughs> ไม่ต้องรู้
อันนี้ส้มตำส้มตำไทย แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะ
มัสมั่น
อ๋อมัสมั่น น้าอาร์ตเป็นคนสั่งนะคะ
เดี๋ยวต้องแกะแกะพลาสติกเดี๋ยวแม่ต้องถ่ายอีกรอบ
อันนี้เขาห่อพลาสติกมาอย่างสวยงามเลยค่ะ สมกับช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ
ได้ด้วย
พิซซ่าค่ะ โอ้ยนี่นี่ ถุงทอง
ทอง
แกงขาไก่
โอ้ยมันกระโดด
โอ้ยลอกทำไมล่ะสุกัสลอกทำไม ยังไงยายสนุกไหม สนุกเนาะ กินอิ่ม นอนหลับ จ้า
เช้านี้นะครับ
ใช่ไหม
ตื่นมาตอนเช้าก็
ไม่อาจจะเป็นเชื่อไม่ใช่
จะไปดูชายหาดตรง
ไม่ใช่เดือนแต่
ใช่
รีสอร์ท
แต่เขาบอกว่าน้ำมันลึก
เหมือนกันเป็นสี
อ่าใช่
น้ำ
แดงอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันมันมันไม่ใช่เป็นโซนที่แบบ เล่นน้ำตรงชายหาดที่เขาเล่นไง
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันอยู่ข้างหน้าข้างหน้ารีสอร์ท
โหเสียงคลื่นอย่างดังอ่ะ
อ่านี่ไปดูบรรยากาศหน่อย
โอ้โห
โฟกัส
สวยอ่ะ
อะไรคะ
อืม
สระน้ำเหรอ
สาสาสาน้ำก็ไม่เคยเล่นนี้เลยอ่ะ
อ๋อนี่ สระน้ำรวมใหญ่มากเลยแต่ว่าเราไม่ได้เล่นนะครับ เราไม่ได้เล่นนะครับเราจะไปเล่น สระ ในที่พักของเราเนาะสระส่วนตัวใช่ไหม
แต่จูก้าไม่เคยเล่นอันนี้มาก่อนเลย
สุการรีบไป รีบไปดูตรงนู้นเร็ว
คุณยายกินอะไรคะ กินอะไรคะ
ไม่รู้อะไร ไม่รู้ค่าอะไรให้กิน
เขาให้เขาเอาอะไรให้กินก็กินหมดเลยเนาะ
กินหมด
กินหมด แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
หมดจริงๆ
คนบ้านนอนสอนง่ายไง
อ๋อ แล้วในนั้นมีอะไรบ้างอะคะ ยายกิน
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ยหัวเราะ
กินลูกเดียว
กินลูกเดียว กินเพิ่มพลัง อ้ำหน่อย อ้ำ อร่อย อร่อย ปูเป้ หิวแล้ว
กินเลยค่ะ เชิญค่ะ
มันจะคว่ำไหมคะ
<laughs> ไม่คว่ำค่ะ คนอาจจะคว่ำ
คนจะคว่ำใช่ไหมคะ
ก็เป็นไงบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าว่าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมไปไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาผมจะไปทันทีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันในพีหน้าครับ